You are on the red
เอ้าเพจเพจเราก็ไปแล้วอ่ะ ลืมเปิดไมค์ครับได้ครับ เมื่อกี้เกมมันหลุดไง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ใครอยู่ก็อยู่ไก่ปู ใครอยู่ก็อยู่ไก่ปู
แค่กดวาร์ปนี่คือไก่ปูเลยเหรอ
ใครอยู่ก็อยู่ไก่ปู นี่มันผู้เล่นพรสวรรค์ชัด
ขอบคุณมากๆนะครับที่มาช่วย
อยู่ก็อยู่ไก่ปู อาญาหายไปไหนมาเนี่ย ไปเอานกข้างทางไปแล้วอะ
ๆยิงสะกด ยิงสะกด ยิงสะกด
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
First blood.
ขอโทษด้วย โจมตีใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ตีมี่ An enemy has been defeated.
โหดเกิน
อาญาหาย
ดูโซละเกมนี้ชนะอยู่แหละ
Nice assist.
เฮ้ยทำไมพี่ตึงจังอะ
Have appeared.
An enemy has been defeated.
โหดเกิน
ดูดิเลือดพลาด ไปลุย
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ขอโทษด้วย
An ally has been defeated.
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
มวยสกินเท่ด้วย
Slayer has been defeated.
ดีมาก
เอาวะ เอาไปกิน
skill ultimate พร้อมแล้ว skill ultimate
ไอ้ใครวะมาตีมี่
ยังไม่พร้อม ถอย
ยิงสะกด
ช่วยด้วย skill ultimate ยังไม่พร้อม skill ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อยู่เลนคนเดียวเสียวหลังจับใจ
เล่นคนเดียวเสี่ยวหลังจับใจ
Executed. Your team has destroyed a tower.
คิวเดอร์เราพีชีพ
ดูดีเลือดพล่าน ยิงสะกด
ฝากดูแลป้อมด้วย
ป้อมล่างยังอยู่เหรอ อยากจะไปอยู่ขอรับเวฟนี้ก่อนนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ใครอยู่ก็อยู่ไก่ปู
พอเลนเคลียร์เวฟนั้นเสร็จแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โยกเลนทันไหม
เปิดก่อนได้ปูด
ฟอร์เลนฟอร์เลนฟอร์เลน โยกเลนโยกเลนโยกเลน
Dragon has been defeated.
ฮัลโหล
คนอะไรทะเลาะกับไก่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยิงสะกด
เสียกลาง
กำลังไป ฝากดูแลป้อมด้วย
An ally has been defeated.
ขอโทษป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยิงสะกด ไปลุย ยิงสะกด
Your team has destroyed a tower.
นี่มันผู้เล่นพรสวรรค์ชัดๆ ยิงสะกด
ไปเข้า
An enemy has been defeated.
จิมมี่มาด้วยเราถอยกัน
รวมตัว
ไม่ถือว่าคอมโบดีเลยเนี่ยนักบุญ
เปิดโหมดแว้นแสงสนั่นทุกอย่างปั่นลั่นสุดๆ
คนที่มันโลมจำเป็นจริงๆเลยว่ะ
Enemy ultimate.
เอาวะ
Slayer has been defeated.
สวย
ช่วยด้วย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีฮายาเตะ ศัตรูกำลังถูกโจมตีป้อมอยู่
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ขอโทษ ด้วย ใจเย็นใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ดูโซละเกมนี้ชนะอยู่แหละ
อาอย่าแม่งดันดันยาวเลย
ไปลุย ยิงสะกด อย่ามาอยู่กับตุ้งออกไป
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ยิงสะกด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
มวยไปไหนอะ มวยหาย
Dragon and Slayer have evolved.
เอ้ามันวาร์ปไม่ได้แล้วอะโอเคมวยอยู่นี่เจอละ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
พ่อจะยิงให้ยับเลย ดูเดือดเลือดพล่าน
ถอย
An ally has been defeated.
ดีมี่แม่งอันติสวย
An enemy has been defeated.
พอแล้วไปละไม่อยู่ละเลือดโลมาก ไม่ไหวไม่ไหว
ช่วยด้วย
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ยิงสะกด
ถอย
ดูโซละเกมนี้ชนะอยู่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
อยากจะเชื่อใจเย็น
An ally has been defeated. Ultimate.
Holy Dragon has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Your team has destroyed a tower.
ยิงสะกดนี่มันผู้เล่นพรสวรรค์ชัด
Dark Slayer has been
ๆ
โหดเกิน
ยิงสะกด
Shut down.
ไอ้เหี้ยเอ้ยกะกะจะเช็คพุ่มนั้นแล้วนะเอลซ้ายเนี่ย ไม่คิดว่าจะอยู่ไง จะไปเอาเอเลนดอร์ไอ้เชี่ยมวยแม่ง
An ally has been defeated.
ถอย
An ally has been defeated.
คิดว่าปลอดภัย ไม่เล่นก็ได้ เล่นซ้าย บน
Your team has destroyed a tower.
เราอยู่ แค่ทางขวาล่างก็ได้วะ ถ้าเป็นอย่างนี้
ใครตดอ่ะ
ใครตดอ่ะแต่เอกบอกใครตดอ่ะ
Your tower has been destroyed.
เสียวหลังจับใจ
รวมตัว ป้อมในของเราถูกโจมตี
Nice assisting.
Onslaught. You have defeated an enemy. Double kill.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Double kill.
เคลียร์คลิปเลน Dark ที
Your tower has been destroyed.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ยิงสะกดผมคุยกับใครเนี่ย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เอาไปกิน
Dominating. Your team has destroyed a tower.
ทั้งคนทั้งป้อม
ไปลุย
Your team has destroyed a tower.
พ่อจะยิงให้ยับเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปช่วยกิลเดอร์ก่อน ไหวเหรอกับฮายาเตะคุณนักบุญ ไม่ได้หรอกนะ
อยากมาอยู่กับ
โอ้ยเหี้ยมวย
Have been defeated.
ไม่เป็นไรผมพลาดเอง <coughs> จะฟิกไปใส่ฮายาเตะไงไอ้มวยแม่งฟิกมาใส่ผมเฉย
รวมตัว
ถ้าไม่ไปผมก็ไม่ตายแล้วถ้าแม่งถ้าถอยมาเอา dark ซะหน่อยก็จบละ ผมดันวิ่งเข้าไปไงสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับผม
รวมตัว รวมตัว
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ
ใครตดอ่ะ
ตาเอกตาเอกตดเลยดิ
Holy Dragon has been defeated.
จะใครตด
Dark Slayer has been
เจ๋งแจ๋ว
เอาวะ
defeated.
ถอย
ยิงสะกด ดูโซละดูจี
You have defeated an enemy.
ไงโดนกูมั่งดิ เล่นกูจังเลย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โจมตีตีตีนี่
Legendary!
ดีมาก
คนอะไรทะเลาะกับไก่
Legendary!
โอเค
Double kill!
จีจี ไอ้หมวยมึงเล่นผมจังเลย ได้คืนบ้างก็ยังดี ยินดีด้วยคุณได้รับแล้วทำไมเราได้อะไรสีทองคนเดียวอ่ะ ขออนุญาตโกง ชนะเพราะ skin ตาเอกนะ ตาเอกแบกร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่วะไม่ใช่ เอ็ม วี พี เมด พี่พี่เป้เขาตึงจังอะฮัลโหล ทำไมพี่ตึงจังพี่ วันนี้พี่